วันนี้พาทุกคนมาชม Nissan Navara นะคะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมา คันนี้เนี่ยมีออปชั่นอะไรบ้างน้องมิน น้องมินเคยถ่ายรูปคันนี้ตอนที่เขามาถึงใหม่ๆเนาะ ตอนที่มีสติกเกอร์ ตอนนี้เนี่ยก็คือเก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ได้ได้กุญแจทั้งหมด สาม ดอกด้วยกัน แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยซื้อมาจากศูนย์แล้วก็ผ่อนไม่ไหวนะคะ ก็เลยมาเป็นรถมือสองที่ร้านเรา ไมล์แค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้น สภาพโดยรวมทั่วไปน้องเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าโอ้โห สมบูรณ์มากเหมือนรถใหม่ออกศูนย์เลยจ้ะ เพราะว่า Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดห้า E King Cab จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ กระบะพันแกร่งที่คุณรู้จักในนามของ Nissan Big M โอ้ยอยากให้บอกว่าอายุเท่าไหร่ <laughs> Nissan Big M นะคะ Nissan Frontier Navara Frontier นะคะ แล้วก็ Navara เอ็น พี สามร้อย ถึงปัจจุบัน เขามีชื่อเสียงของรถกระบะนะ นิสสันเนี่ยแหละ เขาเป็นกระบะที่ดังอยู่ในภาคอีสานนะคะเนาะ ของบ้านเรา เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร ดี โอ เอส ซี สิบหก วาล์ว แถมกล้องหลังมาให้ด้วยติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ อืม ค่อนข้างเป็นสีที่แบบร่องรอยไม่ค่อยเห็นนะ โดยรวมทั่วไปถือว่าโอเคนะคะ เปิดได้เหมือนตู้กับข้าวเลย มือเดียวไมล์น้อยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราเคยขายเป็น สามสี่ แสนนะ ตอนนี้เราขายแค่ เออเขาเรียกว่าราคาแบบออกมาใหม่ๆ หกเจ็ด แสนเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราขายแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เปิดได้แบบตู้กับข้าวแบบนี้เลย ใหม่มาก เลขไมล์ที่แค่ สองหมื่นเก้าพัน เท่าไหร่วะ หกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะ นี่นะคะ ไมล์ก็น้อยนะคะเนาะ เออ สภาพโดยรวมทั่วไปก็ยังคงความใหม่อยู่นะ คันนี้มีชนไหมน้องมิ้น ขอดูหน่อยได้ไหมว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างอะ ดึงให้ดูนิดนึงนะคะ โอ้โห ใหม่มาก ชนโชว์รูมออกศูนย์เลยค่ะเนาะ เพจหรือว่าสติกเกอร์นิสสันก็ยังมีอยู่นะ chassis number อะไรเงี้ยก็ติดอยู่ตรงขอบประตูไม่มีคว่ำนะคะ คันนี้นะ ไม่คว่ำ แล้วข้างหน้าล่ะน้องมิ้นชนมาหรือเปล่า ขออนุญาตแกะข้างหน้าให้ทุกคนได้ชมพร้อมๆกันนะคะ จะได้รู้ไปเลยว่าชนหรือว่าไม่ชน รถมือสองคนเชียงใหม่ของเรามีลิฟต์ยกรถนะคะ ให้ลูกค้าดูได้ ดูอยู่ต่างจังหวัดน้องมิ้น อื้อหือ อยากซื้อเงินสด ซื้อได้ไหม ซื้อได้นะคะ เดี๋ยวยกช่วงล่างให้ดูใต้ท้องรถเลย นี่ นี่นะ น็อตไม่ขยับค่ะเนาะ นี่นะดูสิเห็นไหม ขอบเขิบนะคะ น็อตไม่ขยับเลยนะ นี่นะ ไม่มีน็อตขยับนะคะนะดูดิ เออ โดยรวมทั่วไปคือรอยแต้มโรงงานทุกจุดยังอยู่นะคะเนาะ นี่สำหรับคันนี้นะ เป็นเจ้าของง่ายๆ นิดเดียวก็ราคาแค่เพียง สามแสนหกหมื่ เก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท ถ้าเครดิตดีย้ำว่าฟรีดาวน์ได้ หรือว่าใครอยากจะได้เงินสด น้องมิ้นที่อยากซื้อเงินสดคันนี้ถามเยอะมากเลยนะ ลดให้นะคะ ถ้าลูกค้าดูใน YouTube หรือว่า Facebook นะ ราคานี้เนาะ จริงๆ สามหกเก้า เนี่ย มันจะเป็นราคาที่ยังไม่รวมแวตนะคะ รถมือสองราคาเขาจะรวมแวตทีหลังเนาะ มันจะต่างกับรถมือหนึ่งคือราคาจะรวมแวตไปเลย ถ้ารวมแวตแล้วน้องมิ้นลดให้ได้แค่สามแสนกับแปดหมื่นบาทก็ถือว่าถูกแล้วนะคุณ คือซื้อออกมาจากศูนย์ใหม่ก็แบบหกแสนเจ็ดแสนนะ สภาพแบบนี้เนี่ยเหมือนซื้อรถใหม่นะคะ สามแสนแปดหมื่นบาทถ้วนนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูจากใน YouTube หรือว่า Facebook นะคะ คันนี้นะลดให้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแถมค่าส่งฟรีไปรับเอาเองที่ปลายทาง <laughs> นะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพนะคะ ส่งฟรีขึ้นรถเขาเรียกว่ารถเทรลเลอร์นะคะ ไปรับที่กรุงเทพได้เลย ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเห็นตัวจริง แวะมาดูก่อนได้เลยค่ะ ที่รถมือสองคนเชียงใหม่เส้นเรียบรางรถไฟนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมา แอดไลน์มาเลยค่ะเนาะให้น้องแอดมินส่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ไปให้ดูหรือว่าวิดีโอคอลคุยกันได้ในไลน์นะคะ รถมือสองคนเชียงใหม่ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวค่ะ